ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MJ Sport นะครับนี่ครับเปิดตัวด้วยกับอิชิอินะครับเฮแล้วก็สุภชัยใจเด็ดเต้นนะครับท่านผู้ชมวันนี้ครับเรามาชมนะครับคอมเมนต์หลังเกมนะฮะโอ้โหทีมชาติไทยของเรากระหึ่มเวทีเอเชียจริงๆนะครับต้องกราบเบญจางคประดิษฐ์นะครับสุขสันต์วันครูนะครับสำหรับทุกคนนะครับกราบเท้างามๆนะครับอิชิอิเล่นโคตรมันนะครับเหลือจะเชื่อนะครับเล่นแบบนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะมาคุมตั้งนานแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันหน่อยนะครับหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเอาชนะคีร์กิสถานไปได้ 2-0 นะครับกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเล่นดุเล่นมันเล่นคึกกันเหลือเกินนะฮะ เราไปชมคอมเมนต์กันเลยนะครับจากทางนั้นเพจของช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับวันนี้นอนหลับฝันดีจริงๆนะฮะ เอาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกนะก็บอกว่าชื่นชมทุกคนนะครับที่วิ่งกันเต็มที่ครับเชียร์ตลอดนะครับโอ้โหแล้วก็มีการกดถูกใจไปถึง10คนนะฮะคนต่อมาก็บอกว่าโอ้โหวิ่งสู้ฟัดกันดีมากครับในวันนี้ คนนี้นะฮะ โดนถูกใจไปถึง32คนนะครับมีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกสุดยอดมากนะครับคอมเมนต์ต่อไปออกฮึกเหิมเลย Thailand Thailand นะครับโอ้โหแล้วก็บอกว่าสุดยอดครับคนนี้หมายถึงกองหลังนะฮะ วันนี้กองหลังเราก็เหนียวนะครับแล้วก็คนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวิริเทพคุมกลางได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับ วิริเทพป้อมพันธ์นะครับนิ่งจริงๆนะครับเกมนี้คนนี้ได้ถูกใจไป200เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็บอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีมชาติไทยนะขอความแสดงความยินดีกับทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เอาชนะในนัดแรกได้นะครับ มาส่องแสงร่วมนำความสุขมาสู่ฟุตบอลอาเซียนคนนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามนะครับ ก็โอ้ ดูคนถูกใจ 2,500 เลยนะครับ ก็คือคนเวียดนามมาให้กำลังใจนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าฟอร์มเปิดหัวเนี่ยเปิดตัวดีมากเลยนะฮะลุ้นกันไปทีละนัดนะครับแท็กฟุตบอลไทยในสายเลือดนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอก3แต้มอันล้ำค่ามากๆเลยเป็น3แต้มของชาวอาเซียนกันเลยทีเดียวนะครับก็เริ่ม คอมเมนต์ต่อไปบอกสนุกมากมันมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกขอบคุณครับทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเล่นแบบนี้โอมานกับซาอุลุ้นกันสนุกครับ นี่นะฮะ ก็ยังเหลืออีก2แมตช์นะครับถ้าหากเก็บแต้มได้กับโอมานเนี่ยโอกาสเข้ารอบสดใสเลยนะครับ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าวันนี้วีรเทพเด่นเด่นและนิ่งมากนะผมขอชมเชยนะครับ ส่วนคนนี้บอกว่า3แต้มแรกสุดจัดครับนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปบอกอาจารย์เตอร์เล่นดีมากๆเล่นดีมากๆนะครับสวิตช์บอลออกซ้ายขวาเนี่ยโคตรเนียนนะฮะหลายจังหวะจ่ายบอลโคตรสวยเลยนิ่งมากๆนะครับนี่ ก็ชื่นชมแต่เทปเตอร์นะครับวันนี้ส่วนคนต่อมาบอกว่าไทยช่วยกันเล่นได้ดีมากครับทุกคนสุดยอดมากเชียร์ทุกนัดนะสู้ๆนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ อีกหนึ่งเสียงครับวีระเทพ ได้รับรางวัล MVP นะครับให้วีระเทพได้รับรางวัลนะครับแต่คนที่ได้รับรางวัลน่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับเพราะยิง2ลูกนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าได้ลุ้นกันยาวๆครับนัดหน้าเขาปิดเจ้ากับโอมานเลยได้ไหมทุกคนเล่นดีจัดอยากเข้าไปเชียร์ที่สนามเว้ยเฮ้ยอยากได้ยินเสียงของอุลตร้านะครับ นี่คือคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าสุดยอดเลยแบบนี้สิไทยแลนด์นะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า วันนี้บอกตรงๆนะครับว่าไม่ผิดหวังครับสุดยอดครับนายท่านนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าว้าวสนุกมากเลยค่ะเล่นดีมากๆเลยวันนี้นะครับ คนต่อมาบอกว่าเนียนตามากครับขาวเนียนจริงๆแน่คอมเมนต์นี้ก็ออกจะ ประมาณว่าแซวนะครับหลังจากที่การถ่ายทอดสดนั้น plan มาแต่กองเชียร์นะฮะสาวๆทั้งนั้นเลยนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ก็ดูเหมือนว่าการถ่ายทอดสดจะเน้นไปที่สาวๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับโอ้เล่นดีทุกคนเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไป แจ่มทั้ง ในสนามและข้างสนามนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับนอนหลับฝันดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกเล่นดีครับนะฮะคอมเมนต์ต่อไปบอกสุดยอดทั้งทีมนะครับ นะฮะส่วนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวครับโอ้โหเพิ่งนัดแรกนะครับอย่าพึ่งนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่านัดต่อไปเอาชนะให้ได้ นะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเด่นสุดคนนี้สำหรับผมเลยนะเล่นดีได้เนียนตามากๆนะครับก็เป็น นิโคลัสมิโคลสันนะครับ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่ายอดเยี่ยมไปเลยช้างศึกนะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเล่นสนุกมากครับสไตล์การเล่นเปลี่ยนไปดีมากชอบนะครับโอ้โห แล้วก็เมนต์ต่อมาสุดๆประทับใจมากเชียร์กับเพื่อนต่างชาติอย่างมันนะฮะโอ้โหนั่งดูกับชาวต่างชาตินะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าขอบคุณครับสำหรับความสุขที่มอบให้นะครับโอ้โห แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปบอกวีระเทพสุดยอดนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปบอกสุดยอดครับตากล้องเนียนๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกขอบคุณโค้ชอิชิมากครับที่ทำให้แฟนบอลไทยกลับมายิ้มได้อีกครั้งนะฮะโอ้โห สุดๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ ต่างๆก็มีแบบเยี่ยมมากชื่นใจนะครับวันนี้เราทำได้ดีมากนะครับ เล่นได้ขาวมากนะครับส่วนมากจะแซวนะครับขอบคุณนักเตะทุกคนนะคะนี่นะครับนี่คือคอมเมนต์นะฮะแฟนบอลชาวไทยนะครับมีความสุขกันทุกคนนะครับส่วนตัวแล้วนะครับเกมนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับมาเต็มจริงๆนะครับไทยของเรานะฮะเล่นดีสุดๆเลยนะครับโอ้โหทั้งเกมรุกทั้งเกมรับนะต้องยอมรับด้วยนะครับวันนี้ อิชิอิเข้ามาเปลี่ยนทีมนะครับโอ้โห ต่อบอลกันแบบ สุดยอดนะครับวันนี้ passion มาเต็มๆเลยนะฮะ แฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับในเกมนี้นะครับส่วนบางคนก็บอกว่าอิชิอินั้นมี คู่มือในการใช้งานสุภชัยใจเด็ดนะครับ ส่วน ประเด็นอื่นๆก็มีบอกกรรมการนะครับกรรมการคนนี้ตัดสินได้ดีนะครับ กรรมการวันนี้ก็ ปล่อยเกมนิดนึงนะฮะไม่ค่อย เฮี้ยบเท่าไหร่นะครับ สะใจจริงๆครับผมชอบโมเมนต์นี้มากนะครับอิชิอินะครับและสุภชัยใจเด็ดเต้นดูครับแกโอ้โหมันจริงๆนะฮะ แล้วก็ วันนี้คนที่ เล่นดีนะครับก็มีเทปเตอร์นั่นแหละที่ ต้องฟัง คอมเมนต์มาให้แต่เทปเตอร์เลยนะฮะบอกว่าเล่นดีมากนิ่งนะครับแล้วก็จ่ายบอลดีนะครับเทปเตอร์นะครับแล้วก็นิโคลัสมิโคลสันด้วยนะครับส่วนตัวแอดมินแล้วก็เล่นดีกับทุกคนนั่นแหละนะฮะ เล่นดีสุดๆเลยมันอยู่ที่แท็กติกนะครับการเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็ ทางด้านของการแก้เกมนะครับในเฉพาะครึ่งหลังเนี่ย เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าอิชิอินั้นแก้เกมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่ คือยังมีไพ่ไม้เด็ดนะครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ย ก็ส่งเจริญศักดิ์วงกรลงมากระชักลักเลื้อยนะครับกะเอาให้ขาดไปเลย 3-0 นะครับ สะใจครับวันนี้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะครับแฟนบอลชาวไทยนะครับวันนี้ขอบคุณอิชิอินะครับดูครับ แฟนบอลแทบร้องไห้นะฮะแฟนบอลร้องไห้นะครับดูครับ โอ้ยมีความสุขกันทุกคนนะครับท่านผู้ชมก็จากลากันเพียงเท่านี้นะครับมีความสุขขอบคุณอิชิอิมากๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ